ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ <coughs> เดี๋ยวผมขอเวลาเตรียมไมค์นิดนึงนะครับเนาะ เพราะว่า มีโอกาสมาทักทายเพื่อนๆกันในช่วง <coughs> บ่ายๆเย็นๆอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวผม ลองตั้งฉากหลังดูสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า <coughs> โปรแกรมตรงนี้มันสามารถให้เรา ตั้งฉากข้างหลังได้นะครับ เดี๋ยวดู ผมทดลองใช้โปรแกรม Prism อีกวันหนึ่งนะครับ เพื่อทดสอบความ คมชัดของ โปรแกรมนะ โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรม ที่ค่อนข้างจะใหม่แล้วก็น่าใช้นะ ใหม่แล้วก็น่าใช้ น่าใช้ตรงนี้ก็คือ ผมมี ความรู้สึกว่าใช้แล้วทำให้การ ทำงานมันสะดวกสบายขึ้นนะฮะ ก็เลยถือโอกาส ทดลองใช้ตรงนี้กับเพื่อนๆดูนะ แล้วก็ ลองปรับหน้า ให้มันดูชัดเจนขึ้นนะครับ เวลา ผมนำเสนองานกับเพื่อนๆ จะได้ดู <coughs> ดูเป็นมืออาชีพขึ้นนะฮะ ครับ ก็เป็น ธรรมชาตินะครับของ เราแหละ เวลาจะทำอะไรก็อยากจะ ให้รูปแบบการนำเสนอมันออกมาดีนะครับเพื่อนๆ ก็เลยต้องหา โปรแกรมใหม่ๆมาทดลองใช้ เรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมลองบันทึกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองไป ตัดต่อดูว่า รูปแบบของการนำเสนอของผมเนี่ยจะสามารถทำให้เพื่อนๆ <coughs> ได้รับประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะ ครับสิ่งที่ผมอยากนำเสนอกับเพื่อนๆก็ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมโฟกัส นะเป็นสิ่งที่ผมโฟกัส ที่สุดก็คือในส่วนของโครงการซิมปันสุขนะครับ นี่ผมโฟกัสค่อนข้างมากเลยนะฮะอยากให้เพื่อนๆได้มา ทำความรู้จักไปด้วยกัน เพราะว่ายังไงเสีย ค่าใช้จ่ายในการใช้ที่เราใช้จ่ายไปกับการใช้โทรศัพท์ ซึ่งเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทุกคนมีนะฮะที่ทุกคนมีแล้วก็เป็นความจำเป็นที่เราจะต้องใช้ด้วยนะ อย่างบางคนก็ คนในครอบครัวมีพ่อแม่ลูก 2 คนหรือ 3 คนนะครับ ประมาณนั้น ก็มี โทรศัพท์มือถือใช้กันทุกคนนะครับ ครับเพื่อนๆครับรายจ่ายตรงนี้นะครับ บางทีเราใช้ มาเป็นปกติจนเราไม่ได้คิดว่า เราใช้ไป มากหรือน้อยแค่ไหน เพราะว่า สิ่งที่เราใช้มาทั้งหมดนั้น เราถือว่ามันเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องใช้ เนาะเป็นบริการที่เรา อยากหามาใช้ให้ตัวเองได้รับประโยชน์สูงสุดในการใช้ เทคโนโลยี ที่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ ทันสมัยหรือว่าสมัยปัจจุบันเนี่ยมันเป็นความจำเป็นนะ ครับช่วงนี้ฝนตกนะฮะฝนบ้าน ตรงบ้านผมนี่ฝนมาอย่างแรงเลยนะเป็นไม่รู้เป็นไรเวลาผมจะไลฟ์แต่ละทีนี่ ฝนมันชอบมา ฝนมันชอบตกนะชอบมา ก็เอาเป็นว่าฟังเสียงฝนไปด้วยนะเพราะว่า <coughs> ตัว เครื่องผมนี่มันก็ไม่แน่ใจว่าไมค์มันสามารถตัดสัญญาณ เสียงฝนได้หรือเปล่านะถ้าได้หรือไม่ได้ยังไงก็ เพื่อนๆก็ ฝึกความอดทนก็แล้วกันเนาะ <laughs> ทำตัวให้ชินกับเสียงฝนนะครับ ครับเพื่อนๆครับ เหมือนที่ผมเกริ่นไว้นะว่าความจำเป็น พื้นฐานอย่างหนึ่งนะครับถือว่า โทรศัพท์มือถือนี่ตอนนี้ก็กลายเป็นความจำเป็นพื้นฐาน เป็นอวัยวะที่33ก็ว่าได้ของเราไปแล้วล่ะ นะครับ จะบอกว่า <coughs> อะไรล่ะ อวัยวะเราครบ32เนี่ยมันก็เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่ามันอยู่ติดตัวเราตลอดนั่นก็คือโทรศัพท์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่แหละก็ถือว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้วล่ะตอนนี้นะครับ ครับเพื่อนๆครับผมก็ คงจะ เข้าประเด็นที่ผมอยากจะชวนเพื่อนๆคุยนะชวนเพื่อนๆคุย ในระหว่างนี้ว่าสิ่งที่เราใช้ไปทั้งหมดนั้นนะฮะกับสัญญาณโทรศัพท์มือถือกับค่าบริการโทรศัพท์มือถือนะฮะ ที่เราใช้มา เพื่อนๆใช้ไปเดือนละเท่าไหร่ครับ ค่าใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่นะฮะ เนาะบางคนก็อาจจะ เป็นระบบเติมเงินนะบางเพื่อนบางท่านก็อาจจะเป็นระบบ <coughs> รายเดือนนะครับ อย่างยกตัวอย่างผมเองก็แล้วกันนะฮะจะได้ไม่ไปกระทบคนอื่นผมก็มีทั้งระบบ เติมเงินแล้วก็ระบบรายเดือน นะ คลื่นไหนในท้องตลาดนะครับ ที่มีอยู่ตอนนี้นะก็ ผมก็ใช้ทุกคลื่นแหละ <laughs> ก็ใช้ทุกคลื่นนะฮะ คือ เพราะเรามองว่าการมี หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้เป็นประจำติดตัวอยู่เป็นประจำก็ คงไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปเจาะจงใช้คลื่นใดคลื่นหนึ่งเพราะว่า พัฒนาการของเครื่องมือสื่อสารตรงนี้มันก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนกระทั่งตอนนี้ก็เป็นระบบ 4G จะ 5G ไปแล้วนะครับเพื่อนๆฉะนั้นฮะเพื่อนๆครับค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่พวกเราใช้แบบไม่ค่อยได้เก็บเอามาคิดว่ามันเป็นค่าใช้จ่าย ลองเพื่อนๆก็ลอง หยิบเครื่องคิดเลขมากดดูเนาะ สมมติว่า เราสองคนพ่อแม่นะฮะเดือนหนึ่งนี่ใช้ไปคนละ500หรือ600นะอย่างผมนี่ตอนนี้ก็ รายเดือนก็โปรอยู่ที่500 กว่าบาทนะครับก็รวมค่าแวตค่าอะไรแล้วก็ตกประมาณ600แหละนะประมาณ600ของ คนในครอบครัวก็เราสองคนก็ใช้ไปเดือนหนึ่งก็ตกประมาณถัวเฉลี่ยประมาณ 1,200 1,200 สมมุติว่า ผม ในครอบครัวผมใช้เดือนหนึ่ง 1,200 นะครับ ถ้าคูณ12 เดือน 12 เดือนก็ตกไปเท่าไหร่แล้วครับเพื่อนๆ12 เดือนกับปีหนึ่งก็ตกไป 14,400 บาทเห็นไหมฮะ แล้วถ้าสมมติว่าเราใช้ไปสัก10 ปี 10 ปีตกไปเท่าไหร่ครับ 144,000 นะฮะ ใช้ค่าโทรค่าเน็ตนะซึ่งถือว่าเป็นความจำเป็นที่เราต้องใช้ แต่เราไม่เคยมารวมกันดูว่าเราใช้ไปทั้งหมด เป็นเงินเท่าไหร่นะฮะเพื่อนๆเพราะเราที่เราใช้มาทั้งหมดเราเป็นผู้ใช้บริการ นะ เราเป็นผู้ใช้บริการ พอเราเป็นผู้ใช้บริการถึงเวลาเราก็จ่าย ถึงสิ้นเดือนมาเราก็จ่ายนะฮะ ถ้าเป็นระบบเติมเงินก็ เล่นอินเทอร์เน็ตไป เงินหมดก็ต้องเติมนะครับ หมดเวลาไหนก็ต้องเติมนะเพราะว่ามันเป็นความจำเป็นเพราะว่า เครื่องมือสื่อสารตัวนี้มันต้องใช้ อาหารของมันก็คือเงินนะเพื่อนๆ <laughs> อาหารของโทรศัพท์ก็คือเงินครับใช้เงินเป็นหลักนะครับ ใช้เยอะด้วยนะบางทีค่าโทรค่าเน็ตเราเดือนเดือนหนึ่งมันเยอะด้วยนะครับ โอ้เพื่อนๆฝนมาค่อนข้างหนักนะฮะตอนนี้เสียง บ้านผมสังกะสี ไม่มีฝ้าอาจจะเสียงดังนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม เจอกับเพื่อนๆเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวเสียงรบกวนจะเวลาเราไป เปิดให้เพื่อนๆเอาไปแชร์ต่อใน YouTube ก็ดีใน Facebook ก็ดีนะจะทำให้เพื่อนๆ เกิดความรำคาญเปล่าๆเดี๋ยวผมก็ค่อยๆกลับมาบันทึกใหม่ก็แล้วกันนะตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับเพื่อนๆครับ